สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแชร์หน้าจอ iPad เข้าสู่คอมพิวเตอร์ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแชร์หน้าจอ iPad เข้าสู่คอมพิวเตอร์ วิธีการก็ไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องมีสายให้วุ่นวาย แค่มีโปรแกรม Apowersoft ก็สามารถแชร์หน้าจอ iPad เข้าสู่คอมพิวเตอร์ได้แล้ว ไปดูขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่า เข้ามาที่เว็บไซต์ a powersoft dot com ตรงนี้เลยนะคะ เราจะทำการดาวน์โหลดโปรแกรมนะคะ มาที่เมนู Product and Solution เลื่อนมาที่ Mobile แล้วเลือกตรงที่ iPhone and iPad Recorder ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลย ด้านล่างจะมีปุ่มให้ดาวน์โหลดโปรแกรมนะคะ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นเราก็ทำการดาวน์โหลดโปรแกรมแล้วก็ติดตั้งลงบนเครื่องของเราได้เลย ขั้นตอนการติดตั้งคิดว่าเพื่อนๆคงทำได้กันอยู่แล้วเนาะ ไม่ยาก กด yes ไปเลยค่ะ โอเค ติดตั้ง พอติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะ อ่า พอเราติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้ว ให้เรากดที่ปุ่มตรงนี้เลยค่ะ evaluate ข้อความตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะคะ เป็นรายละเอียดที่บอกว่าสมมติว่าเราอยากจะซื้อหรือว่าเราอยากจะใช้ฟรี ตอนนี้วันนี้เราจะใช้ฟรีกันก่อน มาที่ปุ่ม evaluate ตรงนี้เลยค่ะ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็เปิดหน้าจอนี้ค้างไว้ก่อนนะคะ เราจะมาที่ iPad ของเรา มาที่ iPad ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเชื่อม iPad ของเรากับคอมพิวเตอร์ด้วยโปรแกรม Apowersoft สไลด์ iPad ลงมาค่ะ เลือกเมนูการสะท้อนภาพหน้าจอ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่เนาะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ การสะท้อนภาพหน้าจอนี้ จากนั้นก็จะขึ้นโปรแกรม Apowersoft พร้อมกับชื่อคอมพิวเตอร์ของเรา คลิกเลือกลงไปเลย อ่า เสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าจอ iPad ของเรามาแสดงอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราสไลด์หน้าจอ iPad หน้าจอ iPad บนคอมพิวเตอร์ก็จะสไลด์ตาม เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเล่นแอปใน iPad ให้ดูนะคะ นี่เลย เล่นเกมโชว์ก่อนเลย
ไปกัน go ยะ ตายแล้ว
คงไม่ใช่ทางนะคะ โอเค สำหรับใครที่จะเอาไป stream เกมก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าก็จะมีช่วงที่ delay นิดหน่อยนะคะ สำหรับใครที่ไม่ซีเรียสก็สามารถนำเอาไปใช้ได้เลย ต่อไปเราจะมาทดสอบการเขียนกระดาน คุณครูหรือนักศึกษาที่ต้องการนำไป present งาน หรือว่านำไปใช้ในการเรียนการสอนอ่ะเดี๋ยวเราเขียนกระดานให้ดูนะคะอ่าสองบวกสองก็จะมีข้อเสียนิดหน่อยนะคะ ก็คืออาจจะแบบหน่วงเล็กน้อยอ่าเวลาเราเขียนกระดาน เราอยากจะเดินไปหานักศึกษา เดินไปเขียนไปก็สะดวกดีนะคะ ต่อไปสำหรับใครที่ต้องการนำเสนองาน หรือประชุมออนไลน์ ก็สามารถที่จะแชร์หน้าจอ iPad ของเราเข้าไปยังโปรแกรม เช่น โปรแกรม Zoom Microsoft Teams หรือว่า Google Meet ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูด้วยหลักการแชร์เหมือนกันเลย เดี๋ยวเราจะลองแชร์ไปที่ Zoom ก่อนนะคะ หลักการแชร์ก็ ง่ายๆเหมือนกันคล้ายกันนะคะ กดที่ share screen แล้วเลือกหน้าจอที่ต้องการจะแชร์ ให้เราเลือกไปที่โปรแกรม Apowersoft ที่เราได้ติดตั้งนะคะ ก็คือตรงนี้คลิกเลย แล้วก็กดแชร์ อ่าเราก็จะได้หน้าจอ iPad ที่ไปแชร์อยู่บนโปรแกรม Zoom แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับการแชร์หน้าจอ iPad เข้าคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก ใครที่มีไอเดียก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ หรือไปต่อยอดกันได้เลยนะคะสำหรับช่อง PaPaIT ก็ขอฝากไว้แค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับช่อง PaPaIT ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ